มะเร็งเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์นะครับ โดยเซลล์เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ของมันเองได้นะครับทำให้มีการเติบโตแบบไม่มีการหยุดยั้ง ซึ่งเซลล์ที่เติบโตแบบไม่หยุดยั้งเนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่ออวัยวะที่เกิดมะเร็งนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเซลล์เนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับ คุณสมบัติของมะเร็งก็คือมีการแพร่กระจาย ซึ่งจะเป็นการแพร่กระจายทางต่อมน้ำเหลือง หรือว่าเป็นการแพร่กระจายทางเลือดเนี่ยไปยังอวัยวะอื่น ซึ่งก็จะก่อให้เกิดมะเร็งในอวัยวะที่เกิดการลุกลามนั้นไปได้ เรียกว่ามะเร็งในระยะแพร่กระจาย มะเร็งเริ่มจากการกลายพันธุ์ของหน่วยย่อยในร่างกายนะครับ ก็คือ DNA ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเซลล์นะครับ ซึ่งการกลายพันธุ์นี้นำไปสู่การแบ่งตัวโดยที่ไม่สามารถยับยั้งตัวเซลล์เองได้นะครับ มะเร็งเองนะครับสามารถแบ่งออกได้คร่าวๆนะฮะเป็น4ระยะ ระยะแรกก็คือมะเร็งที่มีการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติแต่อยู่ภายในอวัยวะนั้นๆนะครับ ระยะที่ 2 อาจจะมีการลามไปยังเนื้อเยื่อข้างเคียงนะครับ ระยะที่ 3 ก็อาจจะไปไกลหน่อย อาจจะไปต่อมน้ำเหลืองนะครับ ส่วนระยะที่ 4 ก็คือเป็นระยะที่มีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะไกลๆนะครับสมมติว่าคนไข้มีเรื่องของภาวะมะเร็งลำไส้นะครับ มะเร็งระยะแพร่กระจายเนี่ยอาจจะพบว่าตัวมะเร็งอาจจะลุกลามไปที่กระดูก ก็ทำให้เกิดมะเร็งที่กระดูกนะครับ หรือตัวมะเร็งเองอาจจะลุกลามไปที่ปอดทำให้เกิดมะเร็งปอดได้นะครับ ปัจจัยการเกิดมะเร็งเองนะครับ เราสามารถแบ่งออกได้คร่าวๆเป็น 2 ปัจจัย คือปัจจัยภายนอกนะครับ และก็ปัจจัยภายในนะครับ ปัจจัยภายนอกก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอก เช่นอาหารนะครับ การได้รับสารพิษ สารเคมีต่างๆนะครับ หรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับการติดเชื้อบางตัว เช่นไวรัส HIV ไวรัส HPV หรือว่าไวรัส เอปสไตน์บาร์ไวรัสนะครับส่วนปัจจัยภายในนะครับเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นในตัวของคนไข้เอง เช่นมะเร็งบางประเภทที่เป็นมะเร็งที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งเต้านมบางประเภท มะเร็งลำไส้ใหญ่บางประเภทนะครับ ก็จะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยจาก พ่อแม่นะครับ ปู่ย่าตายายเนี่ยมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับ นอกจากนี้ภาวะปัจจัยตรงภายในที่ส่งเสริมก็คือเช่นคนไข้เนี่ยมีโรคประจำตัวบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง เช่น โรคความผิดปกติทางด้านระบบภูมิคุ้มกันนะครับ เช่นภูมิคุ้มกันเนี่ยมาทำลายเซลล์ของตัวเอง บางโรคก็จะเพิ่มโอกาสเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเพิ่มมากขึ้น